Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดนักบุญอันนาท่าจีน เดี๋ยวเราจะไปไหว้ยายอันนากัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนักบุญอันนา เดี๋ยวมาไหว้ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ก่อน ซึ่งก็คือพระแม่มารีนักบุญยอเซฟ แล้วก็พระเยซูนั่นเอง ส่วนยายอันนาคือใครยายอันนาคือ แม่ของพระแม่มารีนั่นไง เขาบอกว่านักบุญอันนาเนี่ยถ้ามาขอที่นี่ขออะไรก็จะได้ ที่สำคัญมีคนที่เป็นชาวพุทธศาสนิกชนหลายคนมาขอลูกจากนักบุญอันนาแล้วก็ได้ แต่ไม่ใช่แค่ลูกนะ ขอเรื่องการเรื่องงานหรือว่าเรื่องความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มาขอยายอันนาก็ได้ทุกคนเลย ยายอันนาคือใคร ยายอันนาคือพระมารดาของพระแม่มารี พระแม่มารีคือ พระแม่ของพระเยซูนั่นเองง่ายๆงงไหมก็คือเป็นแม่ของพระเยซูส่วนนักบุญอันนาก็เป็นยายของพระเยซูนั่นเอง วันนี้มีโอกาสปีใหม่นะ ได้มา ไหว้แม่อันนามาขอพรไปด้วยกัน เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ มันมีเรือเหล็กขนาดใหญ่อะพุ่งเข้าชนศาลาอันนี้แหละ เขาบอกว่า เรือเหล็กขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนทางด้านข้างของศาลาน่าจะประมาณแถวๆนี้เนาะ เป็นเหตุให้ศาลาที่ถูกชนก็คือหลังเนี้ยถล่มลงมา ทำให้รูปปั้นนักบุญอันนา หล่นคว่ำลงมาได้รับความเสียหาย หลังจากนั้นท่านก็เลยบอกว่า เจ้าอาวาสวัดนักบุญอันนาตอนนั้นก็คือบาทหลวงยอไซวิทยา ท่านบอกว่า ท่านติดตามเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็บอกว่าตามความเชื่อของเราคริสตชน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ท่านยายอันนาได้เสียสละ และเลือกที่จะให้เรือชนท่านเอง เพราะว่าหากเรือลำนี้ เลยเลยบริเวณศาลาแห่งนี้ไปอ่ะจะไปชนเข้ากับเขตชุมชน และความเสียหายที่ตามมา มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะวัตถุ มันจะเกิดขึ้นกับบุคคล แล้วก็สัตบุรุษรวมถึงประชาชนแถวนี้ด้วย เรือที่พุ่งชนศาลานักบุญอันนาแห่งเนี้ย ก็เป็นเรือสัญชาติเวียดนามที่บรรทุกสินค้าจากประเทศอินโดนีเซีย เอามาส่งที่เซนจูรี่นี่แหละท่าจีน แล้วก็เขาบอกว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุหางเสือของเรือมันเกิดขัดข้องทำให้สูญเสียการควบคุมโดยไม่ทราบสาเหตุ และพุ่งชนเข้ากับศาลานักบุญอันนาซึ่งประเมินค่าไม่ได้ นี่ต้องบอกว่า เชื่อเหมือนกันว่าเป็นแบบที่พ่อวิทยารัตลอยอ่ะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ชนศาลาอันเนี้ยเลยตรงนี้มันจะเป็นชุมชนเป็นบ้านคนอ่ะถ้าเกิดไปชุมไป ไปชนเอาตรงชุมชนตรงบ้านคนตรงนั้นอ่ะโหอาจจะมีคนเสียชีวิตได้เลยนะ อ๋อมันหมุนได้จริงๆคือหมุนน่ะ รูปยายอันนากับพระแม่มารีหมุนไปทางแม่น้ำก็ได้มันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคือเมื่อก่อนอ่ะเขาใช้กลไกที่เป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบไฮดรอลิกแล้วซึ่งใช้น้ำมันไฮดรอลิกในการขับเคลื่อนเขาบอกว่าเขามีตู้ control ที่หยอดเหรียญสิบบาทด้วยนะที่ทำให้ท่านนักบุญอันนายายอันนาของเราหมุนได้ตู้หยอดเหรียญสิบบาทที่จะใช้ไฮดรอลิกอะ หมุนให้นักบุญอันนาหมุนกลับไปฝั่งแม่น้ำเราลองดูกันนะว่าท่านจะหมุนไหม นี่ท่านหมุนแล้ว อุ้ยท่านหมุนจริงๆด้วยอ่ะ ทำไมต้องหันมาทางนี้รู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประวัติของยายอันนาก็คือเมื่อก่อนน่ะจะเป็นพระรูปปั้นที่แบบหันเฉยๆหันนิ่งๆอ่ะหันไปทางแม่น้ำแล้วก็ชาวประมงแถวนี้หรือว่าสัตบุรุษวัดน้ำบุญอันนาเนี่ยก็จะมาขอพรก่อนที่จะออกเรือทุกครั้งจนวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดอยากจะสร้างเขื่อนขึ้นมาเขาก็เลยต้องทุบรูปปั้นของยายอันนาทิ้งจนสัตบุรุษวัดอันนาเนี่ย ก็ อยากจะให้มีการสร้างพระรูปขึ้นมาไวๆก็เลยเป็นที่มาของพระรูปนักบุญอันนา แปดจุดห้า เมตรใหญ่ที่สุดในเอเชียนี่เลย <laughs> โอ้มีแต่อาหารทั้งนั้นเลย
รายการล่องเรือไป
ถึงอัมพวาแล้ววันนี้เรามาพักที่บ้านรักอัมพวาค่ะ ที่นี่เป็นวินเทจแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ น่ารักอ่ะ แล้วก็มีชุดไทยให้ใส่ด้วย เดี๋ยวอันนี้เราจะไปเที่ยว รอสองกัน พี่ๆที่นี่น่ารักทุกคนเลย อาจจะเป็นแบบชุดไทยฟิวชั่นหน่อยนะ ไปเดินเที่ยวกันว่าอัมพวาตอนนี้มีอะไร ไปดูกันว่าเดินไปถึงไหน แถวบ้านแถวนี้ดีจังเลยอ่ะ วินเทจ อัมพวามีเสน่ห์ของความเป็นวินเทจรวมถึงตลาดน้ำที่คนเยอะมากๆเลย ชอบความวินเทจนะอยากจะซื้อบ้านแถวนี้สักหลัง เขาจะขายไหมนะ ไม่ขายหรอกเนอะ ไปนั่งเรือชมหิ่งห้อยมาถามว่าสนุกไหมสนุกมาก เพราะว่าพี่คนขับเรือข้างหลัง ชี้ให้ดูแต่บ้านร้างอะ หิ่งห้อยไม่เน้น เน้นบ้านร้าง สนุกมากๆ วันนี้เราก็เดี๋ยวเรากลับไปตรงที่พักแล้วก็ไปนั่งกินข้าวต่อบรรยากาศของตลาดอัมพวาคนโคตรเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวใหม่นะจ๊ะ ในระหว่างที่กำลังนั่งเรือชมหิ่งห้อย ความมืดของสองข้างทาง มันก็มืดมาก แล้วอยู่ดีๆ พี่คนขับเรือก็ชี้บอกว่านั่งไงนั่งไงขวามือ หิ่งห้อยเหรอพี่ คนใส่เสื้อสีขาวห้อยหัวอยู่เห็นหรือเปล่า ห้องนี้คือห้องดูเพล็กซ์ อยากดูข้างบนไหมว่าสวยขนาดไหนตามมา ก็ต้องเข้าข้างล่างนะ มีประตูระเบียงด้วย เรือนเสน่หาที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าอืมสวยมากๆแล้วก็สำหรับใครที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าจะมาฮันนีมูนที่นี่เหมาะมากๆเลย ชอบเดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่แหละ มาอัมพวาแล้วมาโผล่ราชบุรีได้ไงก็พอไปอัมพวาแล้วก็ มีหลายคนบอกว่า ต้องมานะโบสถ์ที่เนี่ยอาสนวิหารพระแม่บังเกิดแห่งนี้คือ โบสถ์แห่งนี้อาสนวิหารแห่งนี้สร้างเป็นที่ สร้างเป็นที่ระลึกถึงพระแม่มารีเมื่อวานเมื่อวานเราไป วัดนักบุญอันนาก็คือยายก็คือแม่ของพระแม่มารีแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็มาหาพระแม่มารีที่นี่เขาบอกว่าที่นี่ข้างในสวยมากไม่รู้จะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่านะไปด้วยกันเถอะ นี่คือทูตสวรรค์มีคาแอลนะคะ จะเหยียบปีศาจอยู่เห็นไหม นี่ ส่วนองค์ข้างๆ ก็จะเป็นอัครเทวดา นี่กาเบรียล เนี่ยอัครเทวดาคาเบรียล เพราะว่าองค์นี้ก็คือเป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า ชื่อของท่านมีความหมายว่าผู้ที่เป็นกำลังของพระเจ้า ท่านทำหน้าที่เป็นผู้นำสารมาให้กับมนุษย์นะ การปรากฏองค์ที่สำคัญมากที่สุดคือการปรากฏแก่พระนางมารีพรหมจารีที่มาแจ้งข่าวเรื่องการบังเกิดของพระเยซูไงก็คือทูตสวรรค์องค์นี้แหละ กาเบรียลหรือคาเบรียลนั่นเอง ส่วนองค์ข้างๆ องค์สุดท้ายนี้ก็คืออัครเทวดาราฟาเอลไม้เท้านะคะจะถือไม้เท้าอยู่แล้วก็ถือปลาอยู่ คือท่านเป็นผู้รักษาเยียวยาแห่งพระเจ้า ชื่อของท่านมีความหมายว่าพระบรรเทาของพระเจ้า เป็นอัครทูตสวรรค์ที่มีบทบาทในเรื่องของการรักษาบรรเทา แล้วก็ยังเป็นที่รู้จักในฐานะทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ของนักเดินทางด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำแม่พระ ถ้ำแม่พระถ้าเห็นอยู่ตรงกลางเนี้ยจะเป็นในรูปลักษณ์ของการแต่งชุดเป็น ประเทศไทยเห็นไหม สวยงามมาก ซ้ายมือคือรูปปั้นของนักบุญยอห์นที่สิบสามหรือว่าสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ที่ยี่สิบสามนั่นเอง นักบุญยอห์นปอนที่สองหรือว่าพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่สองอ่ะที่มาประเทศไทยเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นท่านมาที่อัสสัมอ่ะที่บางรักอ่ะแม่ได้ไปรับเสด็จด้วยนะ เราก็ได้บรรยากาศนิดเดียวเพราะว่าเราไม่มีแมส เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ศาสนาไหนก็มาได้สวยงามอยากให้ทุกคนลองมาดูค่ะแล้วคุณจะติดใจเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวต่อดีกว่า